แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนผี วันนี้มีข่าวใหญ่ สอง แด้ง ผีแดงยื่นข้อเสนอเกิน หกสิบ ล้านปอนด์ หวังคว้าตัวเอ็มเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ด ส่วนดีลฮอยลุนด์ยังไม่แน่นอน จะปล่อยหรือไม่ปล่อย มาดูความจริงกันครับ
สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนจากวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยเฉพาะแฟนๆ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องจับตาดูสถานการณ์ของรัสมุสฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์ก ที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในตลาดนักเตะ ทีมจะเก็บเขาไว้ปั้นต่อ หรือพร้อมปล่อยตัวออกจากทีม ไปติดตามกันเลยครับ ราสมุสฮอยลุนด์วัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายจากอาตาลันตามาร่วมทัพแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ค่าตัวขนาดนี้บอกเลยว่าแฟนๆ คาดหวังไว้สูงมาก แต่ผลงานของเจ้าตัวกลับไม่เปรี้ยงอย่างที่หวัง ลงเล่นให้ทีมไปแล้ว เก้าสิบห้า นัด ซัดไป ยี่สิบหก ประตู ซึ่งดูเหมือนจะไม่สมราคาค่าตัว โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ฮอยลุนยิงได้แค่ สี่ ประตูจาก สามสิบสอง เกม เรียกว่าฟอร์มดรอปจนแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่า เขาจะไปรอดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่า จากรายงานล่าสุด มีกระแสว่าแมนยูพร้อมพิจารณาขายฮอยลุนในราคาเพียง สามสิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าขาดทุนยับจากค่าตัวที่ซื้อมา อินเตอร์มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลี แสดงความสนใจอยากยืมตัวไปใช้งานพร้อมออปชั่นซื้อขาด แต่ดูเหมือนปีศาจแดงจะไม่สนใจดีลยืมตัว และอยากขายขาดมากกว่า เพื่อนำเงินไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่น แต่เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆครับ เพราะชาร์ลอตดันเดอร์ นักข่าวสายฟุตบอลจาก The Times ออกมาเปิดเผยในพอดแคสต์ The Game ว่า แมนยูยังลังเลที่จะปล่อยฮอยลุนออกจากทีม ทำไมนะหรือ เพราะสโมสรมองว่าเด็กคนนี้ยังมีของดีซ่อนอยู่ และมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกเยอะ ดันเดอร์เผยว่า ถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามา แมนยูอาจจะพิจารณา แต่ตอนนี้พวกเขายังเชื่อว่าฮอยลุนเป็นนักเตะที่เก่งกว่าที่คนอื่นเห็น และทีมหวังว่าจะเห็นฮอยลุนเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ในฤดูกาลหน้า ใช่แล้วครับ แมนยูยังไม่ยอมแพ้กับดาวยิงรายนี้ และหวังว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นเวลาที่ทีมสามารถขัดเกลาฟอร์มของเขาให้เฉิดฉายมากขึ้น กลายเป็นกองหน้าตัวความหวังที่แฟนๆ รอคอย จะว่าไปฮอยลุนเองก็มีจุดเด่นที่ชัดเจนอยู่เหมือนกัน เขามีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการเคลื่อนที่ที่ฉลาด แต่สิ่งที่ยังขาดคือความเฉียบคมในการจบสกอร์ ซึ่งถ้าแก้ไขจุดนี้ได้ อาจจะกลายเป็นยอดดาวยิงที่แมนยูต้องการก็ได้ ตอนนี้สถานการณ์ของฮอยลุนค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว แมนยูจะเลือกเดินทางไหน ขายทิ้งเพื่อตัดใจและหาคนใหม่ หรืออดทนปั้นต่อเพื่อรอวันแจ้งเกิด ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลย เพราะถ้าขายถูกไป แล้วเขาดันไปโชว์ฟอร์มเทพกับทีมอื่น แฟนๆปีศาจแดงคงเซ็งกันน่าดู และนี่คือประเด็นที่อยากชวนทุกคนมาคุยกันครับ คุณคิดว่าแมนยูควรเก็บฮอยลุนไว้ปั้นต่อ หรือขายออกไป แล้วหานักเตะที่พร้อมใช้งานมากกว่า คอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้เลยครับ
ไปที่ข่าวต่อไป เป็นกระแสข่าวที่จะทำให้แฟนๆ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียว รายงานล่าสุดจาก The Athletic และ Fabrizio Romano เผยว่า แมนยูได้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่มูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไบรอัน เอ็มเบอโมแนวรุกตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีลนี้จะสำเร็จหรือไม่ มาดูรายละเอียดกันเลย ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือน แมนยูเคยยื่นข้อเสนอแรกไปที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์ แต่เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธแบบไม่ใยดี เพราะมองว่านักเตะของพวกเขาคือเพชรเม็ดงามที่คู่ควรกับค่าตัวที่สูงกว่านั้น ล่าสุดแมนยูไม่ยอมถอยง่ายๆ ปรับข้อเสนอใหม่ให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ด้วยตัวเลขที่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์ เรียกว่าเป็นการแสดงเจตจำนงชัดเจนจากกุนซือรูเบน อาโมริม ที่ต้องการตัวดาวยิงทีมชาติแคเมรูนมาร่วมทัพ เพื่อยกระดับเกมรุกของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ถ้าถามว่าทำไมแมนยูถึงทุ่มสุดตัวเพื่อนักเตะคนนี้ คำตอบอยู่ที่ฟอร์มอันร้อนแรงของเอ็มเบอโม ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ย้ายจากทรัวส์ในลีกฝรั่งเศส มาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นหนึ่งในแนวรุกที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลล่าสุดเขากระหน่ำไปถึง ยี่สิบ ประตู และทำ แปด แอสซิสต์ ช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดจบอันดับที่ สิบ ในลีก สถิติแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยสำหรับทีมระดับกลาง ยิ่งไปกว่านั้น เอ็มเบอโมมีความหลากหลายในเกมรุก ทั้งความเร็ว การเลี้ยงบอล และการจบสกอร์ที่เฉียบคม ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับแท็กติกของอาโมริม ที่เน้นเกมรุกดุดันและรวดเร็ว แถมเจ้าตัวยังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด แม้ทีมจะมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม หนึ่ง ปี และมีรายงานว่าเอ็มเบอโมเองก็อยากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วย นี่คือโอกาสทองที่แมนยูต้องรีบคว้าไว้ แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริมกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ หลังจากเพิ่งคว้าตัวมาเทอุส กุนยากองหน้าทีมชาติบราซิลจากวูฟแฮมตันมาร่วมทีม การเดินหน้าล่าตัวเอ็มเบอโมแสดงให้เห็นว่าอาโมริมต้องการเพิ่มมิติในเกมรุกให้หลากหลายยิ่งขึ้น คิดดูสิครับ ถ้าได้ทั้งกุนย่าและเอ็มเบอโมยืนคู่กันในแดนหน้า แนวรับคู่แข่งคงต้องปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์จะดูน่าดึงดูด แต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ใช่ทีมที่ยอมปล่อยนักเตะตัวหลักง่ายๆ พวกเขารู้ดีว่าเอ็มเบอโมคือหัวใจในเกมรุกของทีม และอาจเรียกร้องค่าตัวที่สูงกว่านี้ หรือยืดยื้อการเจรจาเพื่อต่อรองโบนัสเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ด้วยความต้องการของตัวนักเตะที่อยากย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น และนี่คือประเด็นที่เราอยากชวนแฟนแมนยูมาคุยกันครับ คุณคิดว่าไบรอัน เอ็มเบอโมจะเข้ามายกระดับเกมรุกของแมนยูได้มากน้อยแค่ไหน ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้เลย
ไปที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้มีประเด็นเด็ดที่กำลังเป็นที่พูดถึงในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นคือดีลสลับขั้วที่อาจเกิดขึ้นระหว่าง สอง ยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี กับ สอง ดาวเตะตัวจี๊ดอย่างอเลฮันโดร กานาโช และคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู เรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มกันที่ฝั่งเชลซีก่อนเลยครับ ตามรายงานจากแมตต์ลอนักข่าวสายสิงห์บลูของ The Telegraph บอกว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู ดาวเตะชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจอปัญหาหนักในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทั้งอาการบาดเจ็บรบกวน และการที่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของกุนซือคนใหม่ เอนโซ มาเรสกาได้ ทำให้ตอนนี้มีข่าวว่าเชลซีอาจพิจารณาปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเปิดทางให้ทั้งนักเตะและสโมสรได้เริ่มต้นใหม่ เอ็นกุนกูถือเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมาก สมัยอยู่แอร์เบไลซิก เขาเคยโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงทั้งยิงทั้งจ่าย แต่พอมาอยู่เชลซีกลับเจออุปสรรคจนฟอร์มไม่เปรี้ยงเท่าที่ควร ซึ่งนี่อาจเป็นโอกาสให้สโมสรอื่น คว้าตัวเขาไปปั้นต่อ ข้ามมาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ อเล็กฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ชาวอาร์เจนตินา ที่เป็นขวัญใจแฟนผีแดง ดูเหมือนจะเจอทางตันในระบบการเล่นของกุนซือใหม่ รูเบน อาโมริม ที่เพิ่งเข้ามาคุมทีม โดยสไตล์การเล่นที่เน้นวินัยและโครงสร้างทีม อาจไม่เข้ากับสไตล์ฟรีสไตล์แบบฉบับของกานาโชทำให้มีข่าวว่าเจ้าตัวเริ่มไม่แฮปปี้และพร้อมเปิดรับโอกาสย้ายทีม โดยเฉพาะเมื่อมีทีมอย่างเชลซีและสโมสรอื่นๆ แสดงความสนใจ กานาโชถือเป็นหนึ่งในดาวเตะที่น่าจับตามองที่สุดในพรีเมียร์ลีก ความเร็วความกล้าและสกิลการเลี้ยงบอลของเขาทำให้แฟนบอลตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็น แต่ถ้าเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับปรัชญาของอาโมริมได้ การย้ายทีมอาจเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย ทีนี้มาถึงจุดเชื่อมโยงของดีลนี้กันบ้างครับ แหล่งข่าวระบุว่าความสนใจในตัวเอ็นกุนกูของแมนยูอาจมาจากคริสโตเฟอร์ วิเวล ผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะของปีศาจแดง คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะเขาเคยทำงานทั้งที่เชลซีและแอร์เบลไฮซิก ซึ่งเป็นสโมสรเก่าของเอ็นกุนกูมาก่อน เรียกได้ว่ารู้จักฝีเท้าของดาวเตะรายนี้เป็นอย่างดี และอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้
ส่วนเชลซีเอง การที่พวกเขาสนใจการ์นาโชก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะมาเรสกาต้องการผู้เล่นแนวรุกที่มีความเร็ว และสร้างสรรค์ ซึ่งการ์นาโชตอบโจทย์สุดๆ ถ้าดีลสลับขั้วนี้เกิดขึ้นจริง นี่จะเป็นการย้ายทีมที่ช็อกวงการแน่นอน ถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าทั้งสองสโมสรเริ่มเจรจากันอย่างเป็นทางการ แต่การพูดถึงดีลสลับขั้วแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าทั้งแมนยูและเชลซี ต่างก็มองหาทางเลือกเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมในฤดูกาลหน้า สำหรับแมนยู เอ็นกุนกูอาจเป็นตัวจบสกอร์ที่พวกเขาขาดหายไป ส่วนเชลซี การ์นาโชอาจเป็นตัวจุดประกายในแนวรุกที่ทีมต้องการ แต่คำถามคือดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ข่าวลือช่วงซัมเมอร์ และถ้าเกิดขึ้นจริง จะเป็น win-win สำหรับทั้งสองทีม หรือจะมีฝ่ายใดเสียเปรียบ ก่อนจากกันวันนี้อยากชวนแฟนบอลทุกท่านมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ คิดว่าถ้าดีลสลับขั้วระหว่างการ์นาโชและเอ็นกุนกูเกิดขึ้นจริง ทีมไหนจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน แมนยูหรือเชลซี คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแมนยูสไตล์เพื่อไม่พลาดข่าวเด็ดในวงการฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ